คนที่คุณนึกถึงถามถึงเขา เรามาดูความจริงในใจที่เขารู้สึกต่อคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ความจริงในใจเขา เขาหวังว่าเขาจะซื่อสัตย์กับคุณอย่างเต็มที่ เขาจะรักซื่อสัตย์มั่นคงกับคุณ มันมืดมนเมื่อไม่มีคุณ ชีวิตเขามืดมนเหมือนไม่มีแสงสว่าง แล้วเขาจะซื่อสัตย์กับคุณ เขาจะรักคุณ เขาจะซื่อสัตย์กับคุณอย่างเต็มที่ แล้วเขาเป็นผู้ชาย แล้วเขาเป็นผู้หญิง เขาบอกว่าเขาจะเข้มแข็ง แข็งแกร่งอดทน หัวใจเขาจะเหมือนแข็งแกร่งเป็นผู้ชาย ไม่ยอมแพ้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหน ไม่รู้ว่าจะคิดจะพูดจะทำอย่างไรดี จะทำอย่างไร กลัวผิดหวัง กลัวมีอุปสรรคปัญหา แล้วไม่มีใครยืนอยู่ข้างเขานอกจากคุณ เขาบอกว่าไม่มีใครยืนอยู่ข้างฉันเลยนอกจากคุณ เขามีคุณอยู่เคียงข้างแหละ ชีวิตเขามืดมนเมื่อไม่มีคุณ เขาเหมือนไม่ไม่พบแสงสว่าง